ผ่านมาหลายปีแล้วนะ I เพิ่งรู้คุณค่าของตัวเอง เรารู้ว่าเรามีศักยภาพ but like value in life โอปอลแบบดีใจมากที่เรามาอยู่บนเส้นทางนี้แล้วเราเจอแบบ value part หนึ่งของชีวิตอะเหมือนที่เราพูดใน homecoming speech อะมันออกจากใจจริงๆ เราไม่มีอะไรที่จะพูดเลยนอกจากขอบคุณที่ให้โอกาสเราในการทำให้ชีวิตตัวเองแบบมีคุณค่า เพราะว่า I'm just 21, there's so much more to life. I เพิ่งใช้ชีวิตมาแค่นี้ แล้วก็ยังรู้สึกแล้วว่าโอ้ยอยากให้แบบอายุขัยมนุษย์มันนานกว่านี้เนาะมันจะได้มีเวลาสร้างคุณค่าให้ตัวเองได้เยอะๆอะค่ะแล้วมันรู้สึกแบบ appreciate มาก เพราะว่าวันก่อนเพิ่งคุยกับพี่ที่รู้จักแล้วเขาพูดกับโอปอว่าเออดีใจแทนโอปอจังเลยที่ได้มายืนอยู่ตรงจุดที่ตัวเองอยากยืน ด้วยระยะเวลาเพียงเท่านี้ I'm so fortunate ที่แบบเรามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็อยากทำแล้วชีวิตเรามันไปตามนั้นจริงๆ แต่ว่าเราก็กลับมานั่งคิดว่า it's not just luck I ก็ประเมินตัวเองเหมือนกัน แล้วก็เป็นความโชคดีที่เราประเมินชีวิตตัวเองได้ค่อนข้าง accurate so far.
Life Expo งานมหกรรมสุขภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปี ที่รวบรวมคนรักสุขภาพกว่าหมื่นชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นแบรนด์สุขภาพ ฟิตเนส Wellness สกินแคร์หรือเทคโนโลยีสุขภาพ นี่คืองานที่จะสร้างการเติบโตทางธุรกิจ และโอกาสที่จะได้เจอลูกค้าแบบตัวต่อตัว สนใจร่วมออกบูธหรือเป็นสปอนเซอร์ ติดต่อ